สวัสดีครับอยู่กับผมเจาเจริญกิจนะครับวันนี้จะพามาชมตู้กันต่อนะครับ หลังจากทำเสร็จไปหลายวันแล้วครับแต่ยังไม่ได้ ถ่ายลงสักทีนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม เอาเป็นภายในก่อนเลยนะครับ ไม่มีอะไรครับเรียบๆง่ายๆเน้นเย็นครับ เน้นใช้งาน นี่ครับตู้แขวนธรรมดา รีเลย์5ขา2ตัวครับ อะคริลิกก็5มิลครับ แผงใต้พวงมาลัยก็ อุดแบบใช้หนังปกติครับ แต่จะใช้เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ถอดได้ครับ มุดยามจะซ่อม service หรือฟิวหรืออะไรก็แค่ดึงตัวนี้ออกครับ แล้วก็ติดเข้าไปครับคืนครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ มุดเกียร์ค้างก็แค่รื้อออก ยกฝาออกก็ ซ่อมได้เลยครับ พื้นก็ใช้แผ่นเหล็กอุด แผ่นเหล็กมิล5ครับ ลูกยางก็ประตูขอบประตูก็ใช้เป็น แบบติดกาว 3M นะครับ ลอกติดได้เลยครับ ง่ายๆครับ สนิทดีครับฝุ่นไม่เข้าครับ แผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้พัดลม 12 นิ้ว แผง 14x14 นะครับ พัดลมตัวเดียวก็เอาอยู่ครับ ถ้า ดูระบบดีๆน้ำยาไม่ขาด โมแบบเต็มที่ ก็โอเคแล้วครับ หรือจะใส่2ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับ แต่ส่วนผมคิดว่าตัวนี้ก็เหลือๆครับ รถคันนี้มันจะมี ตักบุ้งกี่นะครับ เลยเอา control มาไว้ด้านในครับ นี่ครับ อุด เดี๋ยวพาไปชมคอมแอร์ครับ สายล้นออกมาครับ ขี้เกียจไปอัดใหม่ก็เลย ระเบิดเลยครับฝากระโปรง นี่ครับคอมแอร์ครับ ของ Honda City นะครับของเชียงกงครับ รอยมีอยู่บ้านอยู่แล้วครับก็เลยเห็นมันวางอยู่ ทำให้มันเกิดประโยชน์ครับเอามาใส่รถไถครับ Made in Japan ครับ นี่ครับแปลงหัว flare นะครับ เหมือนของ508เลยครับ สมมติยามจะเปลี่ยนก็ สมมติเปลี่ยนเป็น508ก็ใส่ได้เลยครับแค่แปลงขาครับ นี่ครับร่องบูเล่ ตัวนี้เป็น ของคอมแอร์เก่านะครับเอามาเชื่อมติดครับให้ลงกลึงเชื่อมให้ ตั้งศูนย์ ถอดออกมา นี่ครับลูกกลิ้งดัน ก็เรียบๆครับ เน้นใช้งานครับ นี่ก็เป็นฟิวส์ ของดีเลย์นะครับ นี่ครับโดยรวม ไม่มีอะไรมากมายครับ เราจับครับ เราจับด้านในครับ ดัดเอาครับ แจเขาควาย ทรงครับ ทรงก็เป็นเหลี่ยมๆครับ แต่ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ว่าจะไปติดแต่ว่าไม่มีเวลาสักทีนะครับ ถ้าติดฟิล์มอาจจะเย็นดีกว่านี้ครับ แต่นี่ก็สุดยอดครับ บานพับเป็นบูธบานพับของบ้านธรรมดานะครับ ไม่ต้องกลัวว่าประตูจะห้อยนะครับใช้ไปเลยครับยันลูกบวชครับ สมมติแอร์พังหรือมีเหตุฉุกเฉินอยากจะถอดประตูนะครับ แค่เปิดออกมาครับ แล้วดึงออกครับแค่นี้ครับ แค่นั้นครับใส่ง่ายๆ นี่ครับ ที่รอยอุดแผ่นเหล็กด้านหลัง แผ่นเหล็กมิล5ครับ นี่ครับทรง สวัสดีครับ